ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตข้อมูลของเหล่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง Triumph นั่นก็คือ Bonneville Series รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้รับการปรับโฉมและเปิดตัวแบบรวดเดียวถึง หก รุ่นไล่ตั้งแต่ Bonneville t หนึ่งร้อยยี่สิบ และ t หนึ่งร้อยยี่สิบ Black ที่จะยังคงมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำ ขนาดความจุ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แบบ High Torque ลูกเดิม แต่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้มันผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro ไฟว์ และปรับปรุงให้มีอัตราการตอบสนองต่อคันเร่งในช่วงต้นที่ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้น้ำหนักตัวยังถูกปรับให้ลดลงอีกถึง เจ็ด กิโลกรัม ส่วนหนึ่งก็มาจากชุดล้อซี่ลวดขอบอลูมิเนียมแบบใหม่ที่เบากว่าเดิมระบบเบรกด้านหน้าก็ปรับมาใช้คาลิปเปอร์ของ Brembo รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ตำแหน่งท่านั่งต่างๆ ก็มีการปรับใหม่ให้ผู้ขี่นั่งได้อย่างสะดวกสบายมากกว่าเดิม และที่สำคัญชุดมาตรวัดก็มีการปรับ interface ใหม่ เพื่อให้รองรับกับระบบ Riding Mode สอง รูปแบบที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้ทำงานได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น และระบบ Cruise Control ที่ได้ทำการเพิ่มเข้ามาเป็นออปชันพื้นฐานแล้วเรียบร้อย ส่วน Bonneville t หนึ่งร้อย เองก็ได้รับการปรับปรุงไม่ต่างจากตัว t หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์ของมัน แม้จะยังคงเป็นบล็อก เก้าร้อย ซีซี ลูกเดิม แต่ก็มีการปรับจูนใหม่ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro ไฟว์ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีการปรับเพิ่ม redline ขึ้นอีก ห้าร้อย รอบต่อนาที แล้วยังปรับแรงม้าเพิ่มขึ้นอีก สิบ พี เอส เป็น หกสิบห้า พี เอส ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุดอีก แปดสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เทียบเท่ากับ Street Twin น้ำหนักตัวรถก็เบาลงอีก สี่ กิโลกรัม โช้คหน้าปรับเซตใหม่ และปั๊มเบรกหน้าเองก็ยังมีการอัปเกรดเป็นของ Brembo ที่รุ่นใหม่ขึ้นเช่นเดียวกับตัว t หนึ่งร้อยยี่สิบ และที่ขาดไม่ได้ก็คือชุดเรือนไมล์ใหม่ รวมถึงเฉดสีใหม่และสีแคร้งเครื่องยนต์เองก็ยังทำเป็นสีดำที่ช่วยทำให้ตัวรถดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้น ถัดมาคือตัว Street Twin สองพันยี่สิบเอ็ด ที่แน่นอนครับว่าเครื่องยนต์ของมันเนี่ยก็จะยังคงเป็นบล็อกเดิม แต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro ไฟว์ ส่วนการปรับปรุงในเรื่องของภาพลักษณ์แม้ดูในภาพรวมอาจจะดูคล้ายๆเดิม แต่ฝาครอบแบตและฝาครอบกรองของมันก็ถูกปรับดีไซน์ใหม่ให้มีมิติที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ชุดล้ออลลอยหน้าหลังเองก็ยังถูกกัดลายให้ดูสวยงามมากกว่าเดิม และแม้เบาะนั่งจะสูงขึ้นมามากกว่าเดิมอีก ห้า มิลลิเมตร เป็น เจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร แต่ทั้งนี้ก็เป็นเพราะชุดโฟมที่อยู่ข้างในถูกปรับให้หนานุ่มขึ้นเพื่อความสะดวกสบายของผู้ขี่นั่นเอง นอกนั้นในด้านคาลิปเปอร์เบรกด้านหน้าเองก็มีการปรับไปใช้ของ Brembo เช่นกัน ส่วนระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่น่าสนใจก็มีในเรื่องของชุดไฟท้ายที่ปรับให้เป็นแบบหลอด แอล อี ดี ปรับปรุงระบบ Riding Mode สอง รูปแบบ รวมถึงระบบ เอ บี เอส และ Traction Control ที่สามารถปิดได้ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ตัว Street Twin รุ่นปี สอ องพันยี่สิบเอ็ด ยังมาพร้อมกับรุ่นพิเศษ Gold Line Edition ซึ่งจะมีความพิเศษตรงที่ชุดสีของมันทั้งหมดจะถูก paint ด้วยมือจากทีมช่างที่ทาง Triumph เลือกมาเพียงแค่ ห้า คนเท่านั้น โดยชุดสีของมันก็จะเป็นแบบสีดำด้านที่ถูกตัดโทนด้วยสีทอง และสีเงินเพื่อบ่งบอกถึงความพิเศษของตัวมันเอง โดยเจ้า StreetTwin Gold Line Edition รุ่นนี้ก็จะมีผลิตขึ้นแค่เพียง หนึ่งพัน คันบนโลกเท่านั้น แต่จะถูกตัดส่วนแบ่งมาวางจำหน่ายในประเทศไทยกี่คัน ณ ตอนนี้เราก็ยังมิอาจทราบได้ ต่อมาคือ Bonneville Speedmaster รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะยังคงใช้เครื่องยนต์บล็อก สอง สูบเรียงความจุ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เช่นเดียวกับตัว Bonneville t หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งแน่นอนว่าเครื่องยนต์ของมันก็จะต้องได้รับการปรับจูนให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro ห้า และจุดเปลี่ยนที่สำคัญของตัว Speedmaster รุ่นล่าสุด ก็คือการที่มันจะได้รับการติดตั้งชุดโช้คอัพตะเกียบคู่ด้านหน้าแบบใหม่ ที่มีขนาดแกนใหญ่ขึ้นถึง สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรจากโชว่า เบาะนั่งก็ปรับใหม่ให้มีความนุ่มนวลสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และชุดมาตรวัดเองก็มีการปรับ interface ใหม่เช่นเดียวกัน ซึ่งอันที่จริงการปรับเปลี่ยนทั้งหมดที่เรากล่าวมาในตัว Speedmaster รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นเหมือนกันกับ Bonneville Bobber รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่จุดเปลี่ยนที่พิเศษขึ้นมาในตัว Bobber รุ่นนี้ก็คือการที่ถังน้ำมันของมันจะถูกปรับไซส์ขึ้นเป็น สิบสอง ลิตร และแคร้งเครื่องยนต์ ฝาสูบกับฝาครอบสเตอร์ด้านหน้า ก็จะถูกทำการ powder coat เป็นสีดำด้าน เพื่อให้ตัวรถดูมีความดุดันมากขึ้นไปอีกขั้นนั่นเอง โดยสำหรับตัวรถ Bonneville Series รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง หก รุ่น จะถูกนำมาเปิดตัวในประเทศไทยของเราเมื่อไหร่นั้นยังไม่มีใครสามารถระบุข้อมูลที่แน่ชัดตรงนี้ได้ แต่ช่วงเวลาที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะจัดขึ้นในปลายเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งรายละเอียดเชิงลึกของตัวรถต่างๆ รวมถึงราคาจะเป็นอย่างไร กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following และกด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป และในวันนี้กระผมก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ